คือสิอยู่บ่โดนดอกเจิดเอ้ย มึงสิอยู่นำไผล่ะบาดนี้เจิด บักหล้าทั้งสอง แม่บ่มีสมบัติพัสถานหยังให้หล้าเด้อลูกเด้อ แม่มีแต่บักเจิดนี่ล่ะ แม่ฝากดูแลมันให้ดีเด้อลูกเด้อ
ได้แม่ เดี๋ยวผมดูแลมันเอง
ครับ แม่บ่ต้องห่วงดอกครับ เดี๋ยวซุผมจัดการให้ครับ
เจ้าของพาเขาไปซื้อของแน่
บ่ว่าง ข้าวน้ำไก่อยู่
เอ๊ะ ยังมีไก่นี่หว่า ฮักหลายมันบอ มึงเจอกูแน่
โอ้เอ็งยังกินเนาะ
ต้มไก่
ต้มไก่ใส่หยัง
ต้มไก่ใส่ปี
มามาเดี๋ยวเอ็ดซอย โอ้ ของหลายเนาะ
ไปเอาปีให้แน่
เป็นหยังก็ต้องใส่ปีนำ
แกงไก่ใส่ปี เป็นกับข้าวบ้านๆ คนอีสานชาวบึงกาฬเฮ็ดกินหลาย เพราะมีไก่กับหัวปี ที่หาได้ง่ายตามเรือนซาน แถมเมนูเนี้ยยังบ่งบอกฮอดชีวิตคนอีสานแบบบ้านเรา และมักเฮ็ดในบุญงานประเพณีต่างๆ ตามแบบวิถีชีวิตของคนอีสานบึงกาฬบ้านเรานี่ล่ะ
โอเค เดี๋ยวเอามาให้
มามากินข้าว
ได้หยังกินล่ะ คือแซ่บแท้
ธรรมดาเนื้อบักจืดเนาะ
ฮะเจ้าว่าหยังเกาะ
เออไปครับอ้วน
ไก่กู อยู่ในถ้วยจ้อยบาดนี่
ในในหม้อแล้ว
กูสิบอกแล้วแม่กูยังไง
อืมบ่เป็นหยัง
ไก่แม่กูเนี่ย
อืมซิมเบิ่งก่อนแซ่บบ่
อืมกูกูก็ไก่แม่กู
อืม เออบ่เป็นหยัง
เอาไว้แบบว่า
ที่
แม่ ผมรู้ว่าแม่ตั้งใจเก็บมันไว้ให้พวกผม ตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันไม่มีอีกแล้ว หัวใจผมมันถูกดึงกลับไปในวันที่แม่จากไป มันเจ็บเหมือนเดิม ไม่ต่างกันเลย ของชิ้นสุดท้ายที่แม่ให้ ผมรักษามันไว้ไม่ได้ ผมเสียมันไปเหมือนเสียแม่ไปอีกครั้ง ผมขอโทษนะครับ แม่